มาครับสำหรับใครที่กำลังตามหาเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงครับที่ตัดได้สูง 4-5 เมตร นี่คือเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงจากแบรนด์ OSUKA ครับตัวนี้ต้องบอกว่าตัดเร็วตัดแรงเสียงเงียบครับเพราะรุ่นนี้ให้ครับมอเตอร์ brushless พลังสูงอยู่ที่ 5,300 รอบต่อนาที มาพร้อมกระปุกหยอดน้ำมันครับมีระบบครับบาโซ่ครับรุ่นใหม่และตั้งโซ่รุ่นใหม่ใช้งานง่ายครับนะและตัวนี้มีระบบป้องกันมอเตอร์น็อกมอเตอร์ไหม้มาแล้วด้วยครับนะฮะมาพร้อมการ์ดบังใบอย่างดีครับระบบ safety ถึง 2 ชั้น และตัวคอครับตัวนี้สามารถปรับได้ฮะลูกค้าเนี่ยฮะสามารถปรับได้เลยครับนะไม่ว่าจะเป็น 180 องศา 90 องศานะฮะหรือนี่ฮะก้มเงยได้หมดเลยนะครับด้ามตัวนี้ฮะเป็นด้ามแบบรุ่นใหม่ครับเป็นแบบสไลด์ไม่ต้องต่อครับคุณลูกค้านะฮะเนี่ยฮะสามารถปลดล็อกตัวนี้แล้วก็ล็อกมาเนี่ยล็อกง่ายๆแบบนี้ได้เลยครับนะแล้วปลดตรงนี้นี่ฮะอยากปรับสูงปรับต่ำใช้งานได้หมดครับนะปรับคอกลับไปแบบนี้ก็ได้นะฮะมันอยู่ที่หน้างานแล้วว่าลูกค้าอยากได้ความสูงระดับที่เท่าไหร่นะครับและตัวนี้ฮะให้แบตเตอรี่ขนาดก้อนใหญ่ครับ4 แอมป์ครับนะ20 โวลต์นะฮะมาถึง 1 ก้อน และระบบครับตัวนี้ด้ามนะฮะจับด้านล่างตรงนี้เป็น safety ซึ่งสามารถสั่งการจากด้านล่างได้เลยนะครับและทำปุ่มมาให้ 2 ฝั่ง ก็คือสำหรับใครที่ถนัดซ้ายและถนัดขวา มีฮะตัวหุ้มโฟมครับตัวนี้ฮะนะครับนุ่มมือมากนะฮะทำให้การจับเนี่ยไม่ลื่นไหลนะครับและน้ำหนักเบาครับนะเพียง 3 กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผู้หญิงก็ทำเองได้ครับมือเดียวก็ใช้งานได้ครับและเลื่อยตัวนี้ยังสามารถถอดนะฮะออกมานะครับใช้เป็นแบบเลื่อยมือถือแบบนี้ก็ได้ครับเอาแบตเตอรี่มาใส่ที่เลื่อยก็ใช้งานได้เลยครับนะตัวนี้ก็จะให้มายกเซตแบบนี้ครับเป็นด้ามต่อ 1 อันนะฮะกับรหัส OCMC 153601 และตัวเลื่อยมอเตอร์ brushless ครับ OCMC 536M1 ตัวนี้ก็จะได้แบต 4 แอมป์แท่นชาร์จเร็วนะครับนี่มีคู่มือและใบรับประกันพร้อมกระปุกหยอดน้ำมันให้ และสินค้าจากแบรนด์ OSUKA นะครับต้องบอกว่าวันนี้เรารับประกันสูงสุดถึง 1 ปี แต่วันนี้สินค้าล็อตนี้ต้องบอกว่ามาจำนวนจำกัดครับนะฮะเรามีอยู่ทั้งหมด 40 ตัวเท่านั้น ใครที่สนใจครับจากราคาเต็ม 7,990 วันนี้จัด flash sale เหลือเพียง 3,190 ครับราคานี้เราจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้าน ใครที่สนใจครับรีบแคปและทักแชทมาถ้ามีคำถามหรือไม่เข้าใจโทรมาที่เบอร์ 0817899946 ได้เลยครับด่วนๆนะครับเพราะล็อตนี้จำนวนจำกัดจริงๆครับ